กระดิกนิ้วโป้งทีนึง
กึก
นี่
อ่า
แต่นี่สูตรหาดใหญ่เลย
คือมีหอมเจียว
ใจคิดยังไม่โอเคนะหอมเจียวโรยซอเบเลย นี่ พูดถึงเรื่องนวดอ่ะผมเป็นคนชอบนวดมาก คือเวลาเวลาผมทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมผมก็จะบินช่วงเย็นไปถึงสมมติว่าไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็จะถึงสักหัวค่ำแล้วเราจะเล่นสี่ห้าทุ่มฉะนั้นมันจะมี gap ว่างอยู่จะบอกเบลบอยเสมอว่าไอ้หนุ่ม หาคนนวดให้พี่สักคนหนึ่งขอแบบแก่ๆเลยนะพอดีสาวๆมาเขาชอบนวดเฉี่ยวพี่
เออ
มันเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาบางทีพี่ไม่อยากเรียกประกันเว้ยเออเอางี้ขอแบบมีอายุหน่อยนวดเก่งๆผมจะบีบอย่างนี้ทุกโรงแรม มีไปที่หนึ่งไปหาดใหญ่ ก็ไปถึงโรงแรมเสร็จปุ๊บก็นวดก็เรียกคนมานวดเว้ยก็เป็นเป็นป้าเลยเป็นป้าผมคิดว่าอายุน่าจะสี่สิบกว่าๆก็นวดเนี่ยนวดเขาก็จะสูตรนวดน้ำมันอ่ะก็ไอเราตอนแรกเราก็ใส่กางเกงแล้วก็ป้าถอดเสื้อสิลูกแล้วก็ถอดแล้วก็นวดเขาก็ไล่เส้นไปวืดวืดวืดสักพักหนึ่งพอจะถึงขาไอ้นุ่มๆเดี๋ยวกางเกงมันเปิดป้าว่าหนูถอดเกง
เออ
ไอเรา
ป้าเป็นห่วง
ไม่เราไม่คิดอะไรอยู่แล้วเพราะว่า
เป็นห่วง
ป้ายาย
ป้าเขาหวังดีเราก็อยากนวดให้มันครบสูตรคอร์สตัวสักพักหนึ่งก็ตามสูตรเลยแกก็จะนวดเฉี่ยวเฉี่ยวเสร็จปุ๊บเขาก็นวดท้องพอนวดท้องทีนี้แม่งเรื่องใหญ่เลยแทนที่ไอ้เชษเรามันจะหยุ่งไปข้างล่าง
เออ
เออ
ไอ้เชษเราแม่งแปะอยู่บนมันมันก็แปะอยู่ตรงหน้าท้องอ่ะแล้วพอนวดอ่ะมือก็ต้อง
ผ่าน
เออมันก็ผ่าน
คุณมีแฟน
วุบบึบวับวับวุบวับวุบวับเงี้ย กูก็อดทนอดกั้นอย่านะ
กับป้ายาย
อย่ามาอย่ามา
อย่ามา
นึกถึง
นึก
ถึงหมาตายลอยน้ำ
นึกถึงหน้ายายป้าไว้
เอออย่ามาอย่ามานี่คือยายแลมอีตอนสาวๆนะ
ใช่ในหัวคือ
อย่ามาอย่ามาสักพักเว้ยป้าเขาคงทนไม่ไหวอะ จับมอบ เรื่องจริงมาผมไม่อุ้ย ป้า ทำอะไรครับเนี่ย
เออ
พิเศษไหมลูก
ป้าถาม
เออ
แรมบอกเลย
ยายแรมถามว่าพิเศษไหมลูก
เออ
ไอเราก็บอก ไม่เป็นไรครับ
ปล่อยใจสิพ่อ
วันนี้เหนื่อยครับอยากพักผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปร้องเพลงต่อเออไม่เป็นไรดีกว่าครับ กระดิกนิ้วโป้งทีนึงนี่ แต่นี่สูตรหาดใหญ่เลย
คือมีหอมเจียว
ใจคิดยังไม่โอเคนะ หอมเจียวโรยซอเบเลย นี่
ปฏิเสธไหมปฏิเสธลงไหม
ปฏิเสธสิ
พ่อจะไปสูตรหาดใหญ่
ไม่เอาเห็นแต่ไก่ทอด
แต่มันจะมีเรื่องนวดอีกอันหนึ่งแบบล่าสุดเนี่ยคือแบบ คือเวลานวดอ่ะเวลาช่วงหลังๆก็ชอบเรียกมานวดที่บ้านเหมือนกันแต่เวลานวดอ่ะคือมันธรรมชาติมันชอบตดใช่ป่ะมันมันจะตดใช่ป่ะมันจะมีลมแต่ว่าแบบเราอ่ะรู้ตัวเราว่าตดเราอ่ะกลิ่นมันกลิ่นมันไม่ได้กลิ่นมันไม่ได้ neutral กลิ่นมัน positive ตลอดอ่ะนะ นั่นแหละเขาก็พยายามนวดแล้วฉันก็ฉันรู้สึกว่าฉันจะตด
แต่
ฉันก็เลย
ยิ่งอันยิ่งทรมาน
เออฉันก็อั้นจนแบบเหมือนหมอนวดเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะแบบปล่อยได้เลยเพราะว่ามันธรรมชาติอะไรเงี้ยบอกว่าปล่อยกูก็ปล่อยกูก็ปอดแล้วพอเขานวดอยู่กูก็ได้รู้สึกว่าเขาหยุดเว้ยแล้วกูได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะเขาหันไปดูเอาเอาแมสมาใส่ ก็คือจะพูดอยู่เมื่อกี้ว่าปล่อยเลยค่ะธรรมชาติว่ากูปอดมาปุ๊บแบบหยุดแล้วก็ก็ก็หันไปทีเอาแมสมันมามองกูก็เนี่ยเกี่ยวหูพอดี
ไหนบอกว่าให้เต็มที่ได้ไง
เธอไม่นวดบ้างเหรอเธอไม่นวด
นวดสินวดหนูว่านวดตั้งแต่ยุคแรกเลยจบจากบ้านในเอฟมาออกมานวดนวดน้ำมันถอดทุกอย่างเหมือนกันถอดหมดเลยเขาเป็นผู้หญิงนี่แหละเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเขาเห็นเออเดี๋ยวเราก็คิดว่าเออโอเคเดี๋ยวเราจะนวดแบบผ่อนคลายนะเขาก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่เลย
อุ้ย
เต็มที่จริงๆคือเข้ามาปุ๊บตบก้น
ร้านนวดแผนซ้อนแผนปะเนี่ย อุ้ย
ตบก้น
เรียกซิลก่อน
ตบก้นมันเคี้ยวมานานแล้วดูดู เอ เอฟ มาตั้งนาน
ไม่ต้องบอก
มันเคี้ยวเราก็หูยแบบเริ่มแรกมาตบก้นเลยพอจะพลิกตัวเราก็ถอดหมดเนาะพี่ถอดหมดเพราะว่ากางเกงในไม่ได้แบบไม่ได้เตรียมมาก็อ่ะก็เขาก็พี่ลงมาแต่ว่าผ้าที่เขาปิดเราอะคือปิดลงมาตรงนี้แล้วอะเออนวดไปก็หืมมันเคี้ยวจังเลยมันเคี้ยวจังเลยอุ้ยเออยังไม่โกนเหรอคะ
เออคือมีแบบ
ชวนคุยอ่ะ
ชวนคุยชวนคุยแต่บางเรื่องกูก็ไม่ได้อยากตอบเท่าไหร่ว่า จำใจอะแบบ
แล้วปรากฏว่า
แบบเออแม่บอกว่าทิ้งไว้ดีกว่าค่ะเพราะว่ามันมันอาจจะดีกว่ากับสุขภาพอะไรเงี้ยแบบคือกูต้องมานั่งตอบเรื่องที่มันวิชาการหรอแม่